เพราะว่าไม่จวงอย่างนั้นเนี่ยไม่จวงเลย จอใส่ไอ้ ใส่นะ จอไอ้ จอใส่สลิงครับ เตรียมตัวนี้ก่อน เป็นไรอันนี้ครับ
ทำอะไรนี่
แสงแสงฝนตกก็อยู่คนเดียว
บ่ตก
ฮะ ไม่ฝนตกเหรอ
ช่างนิวทำอะไรช่างนิว
อันนี้น้ำมวนสลิงครับพี่น้อง ครับน้ำมวนสลิงครับ อันนี้เป็นที่ เขาเรียกว่า เป็นตัวมวนสลิงครับ สลิงดึงไปครับ
สองโตอันวะนี่
สองตัวครับพี่น้อง สองตัวครับ
เป็นไง
เป็นสองตัว ตอนนี้กำลังประกอบครับประกอบกำลังถู ตัว ประกอบ ใช่
ไปหาได้แต่ไสนี่
นะ
ไปหามาแต่ไสนี่อุปกรณ์
อุปกรณ์ สื่อมาแต่ เบิ้งครับให้เบิ้งพี่น้อง ครับ
ยำหมุนสลิง เข้าใจเฮ็ดเนาะ
ตรงมาละตรงมาละ ตรงมา
รายละเอียดหลายแรงค่ะพี่น้อง อันนี้ แนวหมุนสลิง เมื่อวานประดิษฐ์อันนี้ มื้อนี้มาประดิษฐ์อันนี้อีก ประดิษฐ์ของเล่นอีกแล้ว
ขณะที่แล้วครับมันนี่ ครับ นี่นาที
ช่วงบ่ายบ่ายพู้นล่ะค่ะจั่งสิไปพู้น
ครับ
ขาลงถึง ทุกวันไปละปี ก่อน
มื้อวานน่ะบ่ได้ปิด แต่ว่าไปเอาบ่พ้อกัน เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ปิด เพิ่นปิดทุ่มหนึ่ง
มันไปกินข้าวจ้างไปกินข้าวว่านนี่
ล็อกหลังนี้ครับ
เพิ่นก็เร่งให้เราคือกันเพิ่นว่าเราสิฟ้าวใช้
ครับ สร้างเล็งครับผมว่านี่สร้างเล็งแบบว่า สร้างทุกที่เอามันก็เล็งให้ว่านี่มา มันก็เขียวฝ่าวน้ำอยู่ ครับฝ่าวน้ำมา เฮาอยากแล้ว
อันนี้ประกอบแล้วแล้วกำลังเชื่อมบ่
นะครับ ว่านขึงเผาอยู่ ขึงเผาครับ
งานเขาหลายเด้อ
นั่นช่างนิวกำลังประกอบอีกตัวหนึ่ง เราใช้รอกสองตัวเนาะ เราก็เลยต้องมีคานหมุนสองอัน ถ้าว่าเฮ็ดคานอัน ถ้าเฮ็ดรอกอันเดียวเนี่ยแล้วแต่โดนแล้ว อันนี้ทำมาจากอะไรนะล้อกระทะรถยนต์เหรอ
แม่นครับ อันนี้เฮ็ดมาจากกระทะรถยนต์ครับ
คิดได้เนาะ แต่กี้เอาอิหยังเฮ็ด
แต่กี้ไปกึ่งมาครับใส่เหล็กแผ่น
ใส่เหล็กแผ่นไปกลึง
ครับ
เหล็กแผ่นก็สิต้นทุนสูง
สูงครับต้นทุนสูงครับ
ต้นทุนสูงแรง
ใครละ2,000 กว่าบาทเนี่ย
ครับ ที่นี่ก็เลยว่ามันแพงก็เลยเซฟลง
เซฟลง ซอยเซฟลง แต่นี่ก็ หัวหน้าพรให้งบมา เบ็ดเสร็จงบ 30,000เนาะ แต่ยังบ่พออยู่
ยังบ่พอพี่น้อง
เออ ตอนนั้นเราไปตัดเหล็กแผ่นทำให้ใครนะ ให้บอยใช่ไหม
ไอ้บอยครับ
เฉพาะค่าเหล็กแผ่นที่เอามาเฮ็ดตัวหมุนเนี่ยค่ะ 4,000 ประมาณ 4,000 แต่เหล็กแผ่นที่เอามาดัดแปลงเฮ็ดตัวนี้ แต่ว่าช่างสุคิดใหม่ เซฟต้นทุนลงมาไปเอาล้อกระทะมาเฮ็ด จักเพิ่นคิดของเพิ่นได้จั่งใดซั้นเดะพี่น้อง
ผมไม่ไหว
แต่คนนั่งเบิ่งก็ยังหัวอยู่
save พี่น้องตอนนี้คือ save ต้นทุน ของไอ้ทางไอ้ของประสันคือกันครับของประสันกับต้นทุนสูงครับใส่เหล็กแผ่นครับ
เหล็กแผ่นต้นทุนสูงอันนั้นต้นทุนสูงค่ะ
แต่ตัวนี้เรา
เราใช้เป็นเหล็กแผ่นเลยเหล็กแผ่นตัด
save ลงมา ครับ
แล้วก็เอาไปกลึงมาทำเป็นวงล้อ
ครับอันนี้ข้อมูลเลยพี่น้องครับ
อ่า อืม
ครับ
ติดแล้วติดแล้ว
ก็เป็นอย่างนิดหน่อยครับ
เตรียมติดแล้ว
เครื่องยังติด
อ้าวพร้อมใช้งานครับตัวนี้ครับพี่น้องพร้อมใช้งานครับครับ
อืม อันนั้นช่างนิวกำลังประกอบเช็คอยู่ใช่ไหม
ครับต้องประกอบตัวนี้ครับ
ปิ้ง
ครับตัวนี้พร้อมใช้งาน ครับ นี่เสร็จแล้ว
อืม เอาไปไว้ตรงนู้นเลยเดี๋ยวไป เอาสีทาให้ จะไปเอาสีตุยรวยตุยรวยทาให้ หมุนโชว์กันนะหมุนโชว์กันนะ คิดว่าเป็นเครื่องคูโบต้า โอ้
ย้ำไป เอาเห็นของเนี่ย มีหมอย้ำเอา ข้างหมดเลยเหรอ
บ่อย่างนั้นหรอก
อ๋อข้างหมดแล้ว
คือตัวนี้พี่น้องตัวนี้กับอันนี้ก็ อันนี้เขาลงกึ่งกันครับอันตัวนี้เขาลงกึ่งกันครับ เราต้องกึ่งเผาครับ
อืมเราต้องไปเอาผ้ามาใส่
ครับต้องกึ่งเผาต่อมา
แล้วก็ไปสั่งเฮ็ดตัวนี้บ่ค่ะ
เราต้องมาสั่งเห็ดโตเพราะว่าปกติมันจะมีตัวเดียวครับ
สั่งเฮ็ดตัวนี้ อืมมันมีตัวเดียว
ปกติจะมีตัวเดียว
แต่เราก็ไปสั่งเฮ็ดสั่งเพิ่ม
แต่เราต้องไปสั่งเพิ่มครับสั่งเพิ่มขึ้นมาอีกเพื่อว่า ถ้าคนขึ้นสลิงตัวเดียวนี่ มันสิหมุนพี่น้อง
อืม
มันยังตัวบ่ได้เราต้องทำเป็นตัว
แม่นมันสิแกว่งแม่นบ่ค่ะมันจะแกว่ง
มันแกว่งครับ
เราก็เลยต้องทำสลิงสองตัว
แต่ว่าเราก็เลยต้องไปทำเพิ่มครับ
เพื่อให้มันมีความสมดุลยืดหยุ่นกัน
ทำเพิ่ม แมนครับคือตรงนี้นี่มันสิกลายเป็นขึ้นสองตัว ล็อกไปสองฝั่งครับ ตัวนี้ทำให้มันเป็นล็อกสองฝั่งพี่น้องครับ
อืม
โอ้โหล็อกโบเลย
ตัวนี้เราก็ต้องเฮ็ดยึด รองรับความแข็งแรงครับ ให้บ่ให้มันไอ เวลาหามันหลุดมันหยังมากก็สิมีตัวนี้ล็อกไว้ ครับบ่ให้มันตก คือบ่ให้มันหลุดเลยนะ ครับหลายอย่างครับกึ่งหลายอย่างครับอันนี้ก็หนึ่งตัวครับ อันนี้คือโมเล่ครับโมเล่ดึงสายสลิงครับ ดึงสลิงไปกลับครับเข้าต้องเข้าลงกึ่งกันครับต้องเข้าลงกึ่งทำเป็น โมเล่ครับเป็นโมเล่คือกันครับใส่สายพานใส่สายไอ้สลิงดึงไปกลับครับ ดูเหมือนง่ายครับพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดนี่
บ่ง่ายและรายละเอียดหลายกว่าเวทีอีกนี่
มันก็ ครับอันนี้คือมันก็รายละเอียดมันก็ ค่อนข้างที่ จะหลายกว่าเวทีจักหน่อย พอเวทีนี่มัน ไม่ยาก เวทีนี่มัน ดูเหมือนยากแต่มันไม่ยากแต่ตัวนี้ดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายนะครับ
อืม ดูเหมือนง่ายแต่มันยาก
ดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายครับเพราะว่ามันรายละเอียดมันหลายครับ เพราะเฮาต้อง ถ้าบ่ดีก็บ่เรียนพี่น้องครับคันบ่ดีเฮาก็ มันขึ้นบ่ซ้ำกัน พอขึ้นบ่ซ้ำกันบัดนี้ มันก็กลายเป็นมันดึง
พี่น้องฝากติดตามแหน่เด้อค่ะฝากติดตามคลิปนี้เนาะ
ครับพี่น้องฝากติดตาม ผลงานช่างสุขครับผมฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม
อืม
น่าจะได้ดูผลงาน เร็วๆวันนี้ครับว่าเป็นมืออื่นกับมือฮื้อครับเพราะว่า ต้องไป แปลง
อืม
อยู่นู่นอีกครับ
ก็น่าจะไปนะเพราะว่าเด็กน้อยหยุดเรียนพอดีเสาร์อาทิตย์
ครับพอดี ตัวเล็กกับยุเรียนพอดีครับ
เป็นระบบไฟไหม้ไว้ได้ด้วย
ครับต้องไปต่อไฟต่ออะไรอีกนะครับไม่ใช่ว่าจบแค่นี้ครับมันต้องไปเดินไฟเดินอย่างอีกครับเขาระบบไฟกับ ตัวล้อครับ มีซ้ำนี่พี่น้อง เขาต้องไปต่อให้เป็นสายยาวๆครับเดินสลิงเทิงๆครับเดี๋ยวทางสุสีอธิบายเมื่อวันที่ไปประกอบเนาะ เมื่อนี้ก็ คือที่เห็นพี่น้องเมืองอยู่บ้านซะก่อนเพราะว่าขันเอาไปเฮ็ดพุ่นมันบ่สะดวกพี่น้องครับ มันฝนมันตกน้ำ ฝนตกครับพี่น้องครับ แต่อยู่ตรงนี้ เราก็
เอาอย่างนี้เลยนะ อย่างเดียว
อยู่นี่เขาก็สามารถเฮ็ดได้ครับเพราะว่ามันอยู่บ้านเฮา ครับเพราะว่ามัน เข้าใจเย็นได้ครับ <laughs> นี่ถ้ากันไปพูดแล้วโอ้ครับ เรียนงานอย่างเดียวครับ ตรงนี้สูงจักหน่อย มันได้อยู่แต่มันสูง ตัดลงจักหน่อย ใส่สิแต้มออกไป